สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินมาม่าตัวนี้กันนะคะ ดิฉันไม่เคยกินสีชมพูนะคะ เคยกินแต่สีดำ ไม่รู้ว่ามันจะรสชาติยังไงค่ะ ไปต้มกันค่ะ ห้องของดิฉันนะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะ เตรียมหม้อมาแล้ว พร้อมที่จะต้มแล้วค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะต้มนะคะ มันมีแต่กล้องหน้า มันไม่สามารถเลื่อนกล้องหลังได้นะคะ เราจะทอดไข่ดาวด้วยนะคะ ใช่ไหม เออ ใช่ เราจะทอดไข่ดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวรอมันสุก เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้จะเดือดแล้วนะคะ เราจะมาแกะมาม่าตัวนี้กันค่ะ มันกำลังจะเดือด เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะคลุกให้มันเข้ากันนะคะ ตัวนี้กล้องหลังก็จะเป็นกล้องหลังเลย กล้องหน้าก็จะเป็นกล้องหน้าเลย ดิฉันไม่สามารถกลับให้มันเป็นกล้องหน้ากล้องหลังได้นะคะ เพราะดิฉันไม่ใช่โทรศัพท์แพงนะคะ แต่ว่ามันก็แพงอยู่นะคะ ถ้าฉันหาเงินเอง เพราะฉันหาเงินเองไม่ได้ค่ะ เพราะฉันมีอาชีพกับพ่อแม่กินค่ะ นี่ไข่ที่ฉันทอด ฉันจะใส่ลงไปเลยค่ะ มันก็น่ากินอยู่นะคะ ดิฉันจะลองชิมนะคะ ลองชิม ลองชิมค่ะ